ที่เห็นอยู่นี้คือทาร์ตไข่จากแป้งครัวซอง คิดสูตรให้เพื่อคนไทยเท่านั้นที่ได้อร่อยมากๆนะคะ
ครับ
และที่สำคัญนี่แหละค่ะคือแบรนด์นี้ค่ะ
นี่
เจ้าของเขาหล่อมาก
ครับ
เขาเป็นนักแสดงอยู่ GMMTV ด้วย แล้วก็เขาเริ่มมาจากเค้กเค้กเขาขายดีมากบางทีต้องรอข้ามเดือนนะ
ครับ ใช่ๆๆๆ ใช่
แล้วก็ขอบคุณเขามากที่เขามาเปิดอีกแบรนด์นึงก็คือเป็นทาร์ตไข่นะคะแต่ว่าจะอร่อยขนาดไหนต้องถามน้องอินสาริน
ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
ับ
บสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
พูดหน่อยว่าเฮ้ยจุดเริ่มต้นจากการที่เราแบบว่าเฮ้ยเป็นแบบนักแสดงแล้วมาทำเป็นแบบร้านเค้กจนตอนเนี้ยมาเป็นทาร์ตไข่แล้วยังไง
ครับ ได้อย่างไรใช่ไหม
อืม
คือจริงๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นการต่อยอดจาก Holiday Pastry แหละครับ ใครที่เคยทานคุณ
จ้ะ
โอ้โฮ
เป็นลูกค้านี่ใช่ไหม
ใช่
ร้านน่ารักมาก
ใช
ร้านได้ดีมากของดี
่
อืม
ใช้วัตถุดิบดีมาก
ใช่มันก็จะเป็นเกี่ยวกับร้านขนมที่ใช้วัตถุดิบที่ดีมา
ครับ
แล้วก็แบบเราก็จะยกเมนูดัง ๆ จากทั่วโลกมาทำตลอดเงี้ยครับแล้วเราก็เห็นว่าเฮ้ย
จ้ะ
จริง ๆ เมนูทาร์ตไข่อ่ะเป็นเมนูที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเมนูตลอดกาลของขนมเหมือนกันนะ 10
มันก็ mass ได้อยู่นะ
อืม
ปีผ่านมาคนก็ยังชอบแต่เมืองไทยทำไมไม่มีทาร์ตไข่
จริงจริง
specialty ที่เป็นแป้งครัวซอง
เออเหรอ
ก็เลยบอกโอเค งั้นเราลองหยิบมาพัฒนาเป็นสูตรแบบสำหรับถูกปากคนไทยโดยเฉพาะแล้วมาเปิดเป็นแบรนด์โยกดูละกัน
อ๋อ
ก็เลยเป็นที่มา ก็จะมี 3 รสชาติครับมี
อ่าฮะ
ครับ
Original Caramel มีมัทฉะโมจิแล้วก็ใหม่ล่าสุดเลยก็จะเป็นซุปเปอร์วานิลาที่collab
ค่ะ มาชาโมจิ
กับ Holiday Pastry เนี่ยแหละครับ
เฮ้ย
ใช
แล้วมันจะคล้ายๆเป็นไอ้นี่ป้าเหมือนไอ้เค้กอันนั้นที่เป็นเค้กตัวดังของหนูป้าที่เป็นไส้อ่ะ
่ คือเราถ้า Holiday Pastry เนี่ยเขาก็จะเก่งเรื่องแบบชีสเค้กวานิลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่
ค่ะ
อันนี้แนะนำเลยเพราะว่าเป็นเจ้าแรกของโลกเลยที่ทำรสชาตินี้ครับ แนะนำให้ผ่าครึ่งก่อนครับ
ผ่า
อ๋อ
เวลาทานเนี่ยจะได้แบบว่าได้ไส้ข้างตรงกลางด้วย
ครึ่ง โอเคนะ
ก็บีบ
อ๋อ
1 2 3นะอย่างนี้นะ
อย่างนี้ได้เลยใช่
อุ๊ย
ใช่ แล้วด้านใต้เนี่ยของทุกรสชาติจะ
ดูคาราเมล
อุ๊ย
มีซอสอยู่
ขออนุญาตวางก่อนนะครับ
เฮ้ย
อย่างอันนี้คือซุปเปอร์
อุ๊ยๆๆๆๆ
เฮ้
วานิลาใช่คุณ
ย เฮ้ยมันเยิ้ม
อุ๊ย
ข้างล่างก็จะเป็นซอสซุป
อันนั้นคือวานิลา
ใช่ที่เห็นเป็นเม็ดดำๆก็จะเป็นเม็ดวานิลาแท้ครับ
โอ
เฮ้ย
้
ใช่
เฮ้ย
เอาไหนๆก็แบ่งแล้วก็แบ่งเพื่อนครึ่งหนึ่งไหม
เออ
ได้ใส่จานไว้ก่อนใส่จาน
อ่ะส่วนตัว origi อันนี้ก็มีเหมือน
อาปาก
อันนี้ก็จะเป็น original ก็จะเป็นไส้คาราเมล
กัน อ่ะอันนี้คือยังไงจ๊ะ อันนี้ให้ออฟนะ
ระวังร้อนเขาเพิ่งอุ่นมา
<laughs>
ก็จะมีความกรอบของตัวแป้ง
นี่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 
texture ครัวซองด้านนอกอะครับแล้วก็มีไส้คัสตาร์ดแล้วก็
จ้ะ อ่าโห
ไส้เฉพาะของแต่ละปักเลยครับ
มันเป็นครีมวานิลา
เนาะ
เรื่องมันแบบมันหอมวานิลามากเลยอ่ะ
ใช่แล้วใช้วานิลา3สายพันธุ์ที่ดีที่สุดในโลกเลยครับ
คือปกติอ่ะเขาจะแบบว่ามีแต่กลิ่นไข่ใช่ป่ะแต่อันเนี้ย
จ้ะ อืม
มันเหมือนครีมวานิลาที่แบบว่า
หือ
สดๆอ่ะ
ใช่
มาอยู่ในปากเราอ่ะเธ
อืม
ใช่
แล้ว
อพูดสิ
ข้างในมันจุยซี่อ่ะด้วยความที่ของอินมันจะมีเขาเรียกอะไรนะมีซอสอยู่ข้างใน
ใช่
ใช่ครับ
อืมๆๆ
มันจะไม่แข็งแข็งแห้งๆด้านๆ
อืมๆ
ใช่ใช่ใช่
อันเนี้ยอืม
อ๋อ
อย่างรสคาราเมลด้านนั้นนะครับความ
อร่อยมาก ครับ
หุย
พิเศษคือปกติคาราเมลที่อื่นก็จะเคี่ยวทั่วไป
นี่ก็มีคาราเมล
อืม
เราแอบบอกเคล็ดลับนิดนึงร้านเราเอาคาราเมลไปเคี่ยวกับเนยหมัก
โอ้โห
ทำไมแล้วมันจะยังไงมันจะช่วยยังไง
มันจะทำให้โหนดของคาราเมลมันหอมและลึกขึ้นนะครับ
อ๋อจริง
อ่ะเพื่อนอ่ะเดี๋ยวแบ่งให้เพื่อนอีกนิดนึง
กำลังจะบอกไม่ต้องป้อนกันแล้วนะ
แบ่งเป็นคำเล็กขึ้น
อ่ะแบ่งให้เพื่อนคำเล็กขึ้นอ่ะ
พอดีคำใช่ชิ้น
เออ
เพื่อนอ่ะ
หนึ่งจะค่อนข้างใหญ่เลยครับ
อ่ะมา ค่ะเออใช่แต่ชิ้นใหญ่
เออ
อืม
มาก
ใช่ใช่
ไม่แล้วอันนี้คือแบบ
อืม
ว่าเด้งๆอย่างนี้เลยอ่
ใช่ใช่
ใช่เป็นคัสตาร์ด
ะตรงนี้เป็นเหมือน คัสตาร์ดอ่ะ
แล้วก็ยังมีตัวโมจิใช่ไหมจ๊ะอิน
อุ๊ย
ใช่ก็จะเป็นมัทฉะโมจิเดี๋ยวผมฉีกให้ดูไหมฮะ
จ๋า อ่าเอออินฉีก
อือหือ
ขออนุญาตนะครับ
เลยก็ได้ อันนี้ก็จะมีความแบบพิเศษ
ปึ๊บ กล้องไหนนี่กล้องไหนนะ
เฮ้ยโมจิ
ก็จะเป็นโมจิเยอะๆแบบนี
อ๋อก็มีโมจิอยู่ข้างใน
อ๋
้
เฮ้ย
อ
พอเราเป็นโมจิสดด้วยนะครับ เราจะอบสดหน้าร้านทุก
ฮะ
22 นาทีนี่คือ
โห
signature ของโยกเลย
ว้าว
ใช่
เฮ้ยเลิศอ่ะ
คือมันจะเปลี่ยนความรู้สึกที่เราเคยกินทาร์ตไข่ทั้ง
โอ้ย
แน่นอน
ชีวิตมา
เนาะ เออมันไม่เหมือนเจ้าอื่นเลยอะ
แน่นอน
ใช่